มาที่อีกหนึ่งข่าวน่ารักน่ารักกันบ้างนะคะ ศิลปินเนี่ยบางทีเขาจะมีทำช่วงว่าเปิดกระเป๋า ว่าเอ๊ะวันๆเขาพกอะไรบ้างนะคะ จะออกไปไหนมาไหนทีในกระเป๋าของวง aespa เขามีอะไรบ้าง เห็นเขาบอกว่าสำหรับสาว NINGNING เองเนี่ยมีอะไรที่พวกเราคาดไม่ถึงเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าคืออะไรค่ะ สองข่าวสุด cute วันนี้ที่ต้องเอามานำเสนอจริงๆนะคะจากวงการบันเทิงเกาหลีใต้ เริ่มจากประเด็นแรกเลยที่แพรบอกว่า NINGNING สมาชิกชาวจีน น้องเล็กแห่งวง aespa เกิร์ลกรุ๊ปมาแรงแห่งปีเนี่ยเขามาเผยถึงสิ่งที่พกติดกระเป๋า ที่บอกเลยว่าหลายคนไม่คาดคิดและไม่อยากจะเชื่อนั่นเอง คือไข่เค็มค่ะ โดยในคลิปพกอะไรในกระเป๋าของสมาชิกวง aespa นะคะที่เผยแพร่ก่อนหน้านี้และชาวเน็ตก็นำกลับมาพูดถึงกันอีกรอบ ว่านี่แหละคือของแปลกที่ไม่คาดเลยว่าใครจะพกติดกระเป๋าอย่างไข่เค็มของ NINGNING ค่ะ นอกเหนือจากที่เธอได้พกหูฟังสายชาร์จมือถือสเปรย์น้ำแร่เหมือนสมาชิกคนอื่นๆนะคะ ซึ่งพอ Winter รุ่นพี่ร่วมวงเห็นก็บอกว่าเธอเคยชิมแล้วมันเค็มมากเลย ส่วน NINGNING ก็บอกว่าเพราะว่าทุกวันเนี่ยเธอจะทานไข่เค็มกับโจ๊กเป็นอาหารเช้า แล้ววันนี้รู้สึกอยากกินอีกก็เลยพกติดตัวมาด้วยนั่นเองค่ะ